เนี่ยครับวันนี้ผมก็จะมา test รอก แอร์เกียร์ ดี ซี ทู ครับ Stormtrak จากค่าย Air Gear นะครับ จะมา test กับบ่อกระพงนะครับ สายที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็น พี หนึ่งจุดห้า นะครับ หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งหก จุได้ เก้าสิบ เมตรนะครับ แต่นี่ผมใส่มา เจ็ดสิบ
ผมก็โอ้โหตีไกลจัด
เออสะบัดเบาๆเอง <laughs> แม่งตีโคตรไกลอ่ะ นี่ครับ ลองฟังเสียงดูครับ กระดี กระดีเจ็ดกรัมนะครับ กับ สาย หนึ่งจุดห้า คัน สิบยี่สิบ หมดเบาๆพอ
ครึ่งบ่อ
นี่ครับ ฟังคลิกเสียง เดี๋ยวเราดูตอนปลากระชาก แล้วตีได้บ่อเดียวด้วย
อันนี้ราคามันเท่าไหร่นะเพื่อน
พันแปดห้าสิบเพื่อน แต่นี่กดมาได้พันสองเอง ได้ละ แล้วช่วงให้อาหารเนี่ยเหยื่อปลอมกินปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลุงเขาเขาจะลาก
เดี๋ยวเดินมานี่ต่อเพื่อน